อ่ะ ก็ขอกราบสวัสดีครับนานะมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับน้าต้อยฟิชชิ่งนะครับนะ วันนี้ก็จะมา ตกนะครับ ชิงหลิวนะครับ ระยะสามหกนะครับนะเนี่ย อ่ะ ระยะสามหกนะครับ ด้วยเหยื่อ ปลาเกล็ดของ K-man นะครับนะ ผมมีจำหน่ายนะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือพิมพ์เข้าไปสั่งซื้อได้ใน Facebook ก็ได้นะครับน้าต้อยฟิชชิ่งหรือ TikTok ก็มีนะครับนะ พิมพ์เข้าไปน้าต้อยฟิชชิ่งนะครับ มีจำหน่ายนะครับ นี่อยู่เหยื่อตกปลาเกล็ดนะครับ ไม่ต้องผสมอะไรเลยครับนะ ตกได้เลย พร้อมพร้อมตก นะ ผมจำหน่ายอยู่ที่ถุงละ สี่สิบบาทนะครับนะ ส่วนค่าจัดส่งก็ อยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับนะ สั่งซื้อห้าถุงคุ้มกว่าครับนะ นะนี่ยังเปิดใหม่ๆเลย ไม่ต้องผสมอะไรเลย ก่อนตกก็โยนแบบเป็นผงก่อนนะ อืมยังเหลืออีกเยอะ นะเก็บมัดให้แน่น มาดู ก่อนที่จะตกนะครับนะ ก่อนตกเราก็อ่อยอ่อยแบบผงก่อนนี่ เอาไปเลย สักสองปั้น เพื่อเรียกฝูงปลาครับนะ มาแล้วก็ผสมน้ำ ชอบนวดนิ่มชอบแบบผง ก็อยู่ที่น้าแล้วครับ ไป ขออนุญาตผสมเหยื่อก่อนมาดูรอรับชมผลงาน นี่ก็จะเป็นบ่อตกปลาโคกมะยมนะครับนะ ชื่อร้านบ้านพี่ นะ บรรยากาศสวยๆครับมาดูกันครับ ว่าผลงานจะเป็นยังไง มาแล้วครับนะ หาไซส์ใหญ่อยู่ตั้งนานมาแล้ว เป็นตะเพียนครับ มีไซส์นะตัวเนี้ย เข้าปากเต็มๆ ไซส์ใหญ่มากเลย นี่ครับนะตะเพียน ไซส์สวยๆครับ ให้ฝ่ามือเลย นะครับฝากไว้ด้วยเหยื่อตกปลาเกล็ด K-man ครับนะ ใช้ตกหน้าดินก็ได้นะผสมกับลำก็ได้หรือว่า ถ้าอยากประหยัดก็ ผสมลำถ้าอยากแบบ เข้มๆหน่อยก็ เพียวๆเลยครับนะแต่ถ้าผสมลำอ่ะแนะนำให้ผสมซูเปอร์ไฮเกรดด้วย ไป มีไซส์มีไซส์ กินไวมาก เวลาปั้นเหยื่อนะนะ ไม่ต้องปั้นลูกใหญ่ นะถ้ามีขนมปังเกี่ยวก็เกี่ยวขนมปังด้วยยิ่งดี นี่เวลาเกี่ยวแบบนี้ นะ แล้วก็ ทำแบบนี้ บีบ แบนๆแบบนี้ครับนะ ผมตกแบบ เอ่อ balance แตะนะครับนะ balance ตะกั่ววิ่งนะครับอาการจะตอกไวมาก แล้วเหยื่อค่อยๆค่อยๆลงทำให้ปลาโฉบไปอุ้ย ดูนะ ทุ่นจังยังไม่เสร็จนะ นี่ตอด เห็นไหมสมมติจะเป็นไซส์เล็กๆนะครับนะเนี่ย แป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกินนะ อยู่ที่การตั้งทุนด้วยว่าเราตั้งทุนแบบไหน ถ้าอาการ อยากให้กินไว อาการชัดอาการตอกแบบ ตอกตึ๊บวัดได้เลยก็ ตก balance ตะกั่ววิ่งอุ้ย ปลาทับทิมน้อย เสน่ห์ของ การตกชิงหลิว นะครับ ก็ การจ้องทุ่นนี่แหละ มาปั้นใหม่